สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุญยวัฒน์แก้วคุณครับ ร้านป้องกันเกษตรครับ ร้านป้องกันเกษตรที่อยู่คืออยู่ข้างโรงพักพิบูลมังสาหารนะครับ ร้านป้องกันเกษตรขายปุ๋ยทั่วไป ขายอาหารงัว อาหารหมูอาหารปลากับยาทั่วไปครับ นี่คือสาขาแรกครับ สาขาสองคือ อันเบญพาณิชย์ อยู่บ้านน้ำสาง ขายปุ๋ยคือกันครับกับรับซื้อมันบริการอันบัตรเกษตรกรของธกสนำอยู่ครับ คือมีอยู่สาขาเดียวครับ คือสาขาพิบูลนี่แหละครับ ที่ใส่บริการครับ พี่น้องเกษตรกรมาใส่บริการอยู่ห้างป้องกันเกษตรหรืออีกสาขาหนึ่งอยู่เบญพาณิชย์ก็ได้เด้อครับ หรือพี่น้องเกษตรกรอยากให้ไปส่งก็ส่งได้อยู่ครับ80 สอบไปส่งครับผม พี่น้องสนใจมาสอบถามไหนได้ครับ เบอร์โทร 0892840838 ครับฝากลูกค้ามาอุดหนุนหลายๆด้วยครับ ขอบคุณครับ